สบายดีพ่อแม่พี่น้องโดยน้องคงสบายดี เอฟ ซี นะ
สวัสดี
โดยมื้อนี้
บายดี
พากันมากินข้าวเนาะพาน้องทงมากินข้าว
มาเบิ่งน้องทงกินข้าวเนาะเพราะว่าบ่ได้กินนะ
ทางแม่แสงเอ้ยมีนาสีไปมอบโต๊ะนักเรียนบ่
อืมเรื่องนะ
แม่น
โต๊ะนักเรียนให้น้องทิ้งโถ้ยเพิ่นเนาะมื้อนี้พวกเราก็เลยพากันมากินข้าวก่อนเลยสิไปมอบโต๊ะนักเรียนให้น้องทิ้งโถ้ยเพิ่นเนาะกับน้องละน้อย
เอื้อแสง
อืม
เอื้อแสงซื้อเนาะเอื้อแสงเป็นผู้ซื้อมา
ซื้อตั้งแต่มื้อวันพุธพู้นแหละ แต่ว่า
แล้วสิพากันไป
บ่มีเวลา
มอบให้เพิ่น
มามอบให้เพิ่นเนาะหากะ
น้องทง
ฉวยโอกาสมาหน่อยหนึ่ง
เอาหลอดมา เอามาเมื่อนั้น
ก็สร้างมันก็สร้างแล้ว
บ่หักเพิ่น
เด้เราบ่ถือ
ทางเพิ่นเอามาให้เพิ่นว่า
ไม่ให้บ่
น้องทงนี่แหละเอาให้
เอาเพลงหยัง
เอาอัน ผักกาดนาหมูกรอบจานหนึ่งเด้อ
เจ้าอะไรเดี๋ยวจะสั่ง
ไปสั่งมา
คันคัน
เอาละก่อนเจ้าอีก
คันเฮาเปิดคันเฮาเปิดเพลงได้บ่นี่
มาสั่ง เพลง
บ่แล้วเขาสิเอาเพลงเขาอันนี้เขาช็อต
บ่ได้ สต็อกกันบ่ได้
เสียงนาน ยาสมาคุณจะไปนั่งหัวมุม
Somewhere Only We Know บ่
มาเขาไปนั่งหัวมุม
อืม
หัวมุมนี่บ่คือได้เลย
โอ้ย ย่านได้จ่ายเงิน
แต่บอกว่าหนังหัวมุมนี่เขาบ่คือได้นี่มาหนังนี่ สิ่งก่อนเด้อ
เบิ่งเขาสินั่งนี่เลยมันจังค่อยเห็นนะบ่แม่นมันจังค่อยเห็น
เดี๋ยวสิลง คลิปช็อตเนาะยันมันอะนะ ยันมันสิมีเสียงหน่อยหนึ่ง
แต่ละบาทลงมา
เอาเพลง Somewhere We Know นี่แหละเนาะ Somewhere Only We Know
อืม ค่อยหันมากนะค่อยมักเสียงดนตรีมันแบบ
กำลังเสียง กำลังเสียงลงได้บ้าง
มันก็สบายสบายเย็นดี แล้วก็ม่วนอันแล้ววิวมันก็ขึ้นขึ้นอยู่ไหนตรงนี้นะเพราะว่า กิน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 นี่สองสาม
ไป จะไปสั่งแล้วคือบอกบอกคอยเมื่อกี้นี่เขายิ้มใช่ไหม โดนเลยเนาะบ่ได้เจอหน้ากัน
แม่
สามอาทิตย์
ว้าอาทิตย์เดียวอาทิตย์แล้วนี่บ่ได้มา
อาทิตย์เดียว มันเกิดอานนท์
เดือนหนึ่ง
มื้อมันเกิดบ่ฮอด
มันเกิดในวันที่หนึ่ง
มื้อมันเกิดอานนท์หันข่อยยังมาอยู่พอดีได้สิบห้ามื้อมื้อนี้
วันที่สิบ
อืม
สิบสี่จะมาวันที่หนึ่งเลยวันที่สิบ
อืม
สิบสี่มื้อ
เพราะว่าอาทิตย์แล้วนี่บ่ได้มา
เดือนหนึ่งบ่ได้มาเราบ่ได้มา
อืมใส่ให้ป้ายสีข่อยเด้อ
ข้อยก็คิดฮอดใจเลยโอ้ยเอแซงก็บอกมาเสีย
ข่อยอันบ่มีอันนั้นข่อยอนามัยงานนั้นบัดนี้คือข่อยเว้าหั่นแหละ คันเฮาปะไป แม่นกลับไปนี่แม่นผิดผิดใจโลดได้บ่ถูกใจเฮาโลดได้
อืม
เวลาเราเฮ็ดนี่นะ
อืม
เฮาต้องอยู่
ต้องได้ต้องได้เบิ่งนำเขา
แม่น
อืม
เอาเอามือให้น้องเจ้าเข้า
เอาคือคือได้ข้าว
น้องทง
อืม
ค่ะคือมีข้าว
บ่แม่นไข่เข้าไข่ไหมบ่แม่นเข้า
ไข่
อ๋อเพิ่นซื้ออาหารเนาะ
อันเคยข้าวเปียกก็ใส่ทงบ่
ซื้อแต่อาหารบ่มีข้าว
พ่อเพิ่น
ข้าวเปียกจะใส่ถุงมันจะสิกินอยู่นี่
หรือจะกินอยู่นี่ โอเคใส่ถุงกินอยู่นี่
กินอยู่นี่แหละ
เฮ็ดเพิ่นอยู่นี่
แต่เทิร์นได้แบบมาเปิดคลิปในนี่แล้วเนาะ
คันเทาะเฮ็ดใส่ถุงแล้วสิทอกค่ะเพราะว่าเราใส่ถ้วยแล้ว
เราใส่ถ้วยให้เราด้วย
เราไปก่อน กินกิน
กินแล้วค่อยนะ
เจ้าบุกินบ่
ค่อยทำกินข้าว เอาให้ห้าถ้วยหนึ่งเด้อแต่บ่ใส่ถั่วงอกเด้อ
เอายังเลย
ข้าวเปียกหมูกรอบ
เออเขาก็ลืมบอกเนาะเขาไม่ได้มัดถั่วงอกนะมัดผักบุ้งก่อนมันนะ
เฮาบ่ใส่ถั่วงอก
บำรุงแสงตาบ่ขอบคุณ
ผักบุ้งทำให้คุณตาหวาน
ตาหวานแท้บ่เบิ่งเด้อ
อืม
ทางอาจารย์มีนาเดี๋ยว เรากินบ่
ยังบ่กินยังบ่ทันลงกินเถื่อ
เจ้ากินมื้อละคาบบ่เดี๋ยวนี้
กินมื้อละค่ะ
แรงบ่กินบ่เดียวสี่โมงแลงกินบ่เดียว ค่อยก็ สองคาบ แต่ว่ายังยังเฮ็ดอันนั้นบ่ได้
แต่บาง บางเทื่อบางเทื่อก็กินอยู่ แต่แล้วแต่นะบางเทื่อก็ตอนเพลเพลกับแลง
แต่ว่ามื้อละเทื่อก็พอ
นะ
มื้อละเทื่อก็พอแม่นบ่
บางบางมื้อก็สองภาคแต่อาทิตย์หนึ่งนี่สิกินสองภาคประมาณสองมื้อ
ทิศหนึ่งสองค่ะสองมื้อ
สองมื้อหรือว่า หรือว่าสามบางเทื่อก็สอง
มีตามยามเพิ่นหิว
แต่แบบอดบ่ได้แล้วก็เอาสองคาบแต่คันอดได้แล้วก็
แบบอดบ่ได้ อดบ่ได้เลยกินเพล คันคันว่าอดได้ก็
หักถามถามเขาว่าข่อยหิวบ่เดี๋ยวนี้ข่อยก็ยังบ่หิวก็ยังอยู่ได้อยู่ยังทนได้อยู่เพราะว่าเมื่อคืนนี้ข่อยกินไข่สองหน่วยเด้ไข่ต้มนะ
ขนาดกินเมื่อสามคาบหนึ่งข้าวสุกยำได้เลยกินยำนั่น เดี๋ยวนี้หังกินบ่หลายเด้อแบบสี่ห้าคำมันก็ไป
ข่อยหันสองคาบมาแต่ใด แต่ใดเด้ข่อยบ่ได้เคยกินข้าวกับสามคาบมาแต่ใดแต่ว่าข่อยกินน้ำตาลที่ข่อยว่าหั่นแหละข่อยกินพวกกาแฟปั่นเด้ แล้วเดี๋ยวนี้กาแฟปั่นน่ะข่อยตัดออกไปอยู่ได้สิบมื้อแล้ว ข่อยบ่ได้กินแล้วก็ลงได้ลงสองโล ก็รู้สึกว่าตัวเองเบาๆขึ้น ก็เบาขึ้น
ออกกำลังกายบ่มีเดิน
บ่
เด้ผักบุ้งก็มี
บ้านอยู่เฮือนน่ะ
ข่อยบ่ได้ออก
น้องทง
บ่ได้ออกกำลังกาย
เจ้า เจ้าลดหุ่นมาเนี่ย
ลดน้ำตาลบ่ได้ลด
แล้วลด
ลด
หุ่น
น้ำตาล
น้ำตาลบ่ได้ลดหุ่น
เออ
ป้าเผื่อสิได้สันมีเจ้าหมดเข่าจากเรา
หมดหลายล้าน
เบิดหลายได้เผื่อสิโฮมได้สำนี้เนาะ
แม่
ข่อยงดน้ำตาลบ่แม่นข่อยลดหุ่น แต่ว่าแต่ละเทื่อหันข่อยจะกินทุกมื้อนะกาแฟนมหั้นนะ ข่อยจะกินทุกมื้อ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 แบบนี้นะแล้วบัดนี้มาแล้วข่อยตัดมาได้สิบมื้อแล้วน้ำหนักข่อยน่ะลงสองโล ข้าวหันข่อยกินสองคาบอยู่แล้วแต่ละแต่ละมื้อหั้นนะ กินสองคาบอยู่แล้วบ่ได้กินสาม
อืม
แต่ว่า สองในสองคาบหั้นมันสิมีกาแฟมานำหั้นนะแล้วบัดนี้เราตัดกาแฟหั้นออก ตัดตัดกาแฟพวกกาแฟนมหั้นนะ
อืม
แล้วมากินเป็นกาแฟดำแทน บอกอันบอกอันนั้นอยู่เด้บอกอ้ายเพิ่นอยู่ว่า
เห็น
มื้อหน้าเราซื้ออันกาแฟ
อัน
บดอันกาแฟเป็นเม็ดแล้วมาบดเอาได้หั้นนะ
ไปแซงแล้วบ่กินเจ้ากินใส่ไป
มันหอม
คือว่าเราอยู่
มันหอมแบบน่ะเขากินค่ะเขาทรงเนาะแล้วเขาสีเขาสีดมกลิ่นมันก่อนแหละ กินมันหมดเลยจึงสิกิน
นี่นะซื้ออันเป็นเม็ด
อ้าวคือว่านั่นน่ะ
ของ
เพราะว่ากาแฟหากลิ่นมันหะนะ คันเขาดมกลิ่นมันหาก็คือกันว่าเขากินได้
มัน แม่น
คาเฟอีนคือกันแบบความรู้สึกเขาสิแบบว่าคือได้ได้หับคาเฟอีน
มันสิตื่นโลดใด แบบว่าเราได้กินมันแล้วเราก็ชื่นในโตหั้นนะ
กลิ่นมันหามันหมดกลิ่นแล้วเขาก็จึง จึงกิน
บัดกินแล้วก็ขม
กินแล้วก็ขมนี่ได้คนนี้นี่
เอาได้
กาแฟ
กิน
<laughs>
ดำมัน
ได้
ไปเรียนฮะไปเรียนฮะจะ
บ่ขม
แต่กาแฟนม
ได้กินกาแฟ
ข่อยเดี๋ยวนี้ข่อยเดี๋ยวนี้มากินกาแฟดำมาเลย
แทบกลืนบ่ลงเลยนะกาแฟดำเนี่ยมันอยู่ใน
ขมบ่แซ่บแต่ว่า
มันได้
คอนี่
แต่ว่ามันดี
บ่ทำอิฐซื่อๆเจ้าเรื่องกินหวานแล้วทำอิฐซื่อๆมาดนไปแล้วมันบ่เป็น
มัน มัน แต่เจ้าหูบอกกาแฟดำมันบำรุงตับได้เฮ็ดให้ตับแข็งแรงได้อืม
แล้วเดี๋ยวนี้หั่น ซีพยายามอันนี้นะซื้อกาแฟเด้อันกาแฟเม็ดของซียุกนะ เป็นผงหรอก
เอาเลย
เป็นเป็นเม็ด
แช่ไป
โดยตอนนี้เฮากามาฮอดเฮือนน้องทงเรียบร้อยเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮากาสิเอากระดานลงเนาะโดย
ไม่ที่จับกล้องของ
มันยังอันนี้กระดาน
กระดาน
กระดาน
นักเรียน
ก็ไก่ก็ควาย
เจ้าก็สิเฮียนบ่สิสอนนี่
กอไก่นี่เขาซื้อมาให้ลูกไว้
<laughs>
ยาย
กระดานกระดาน
กระดานของน้องธง ของน้องธงจับเอา กระดานตัวน่ะ
กระดานน้อยนี่ของละน้อย กระดานใหญ่นี่ของอ้าย
บ่แม่นกระดานโต๊ะแต่ว่ามันมีกอไก่ขอไข่ให้เบิ่งนำเลย
แมน แมน <laughs>
โอ้ส่วนกระดานเนี่ยกะแบ่งครึ่งจะเป็นยังงานหนึ่งอ่ะเอาไปเตะตัวกระเพาะยังนะก็พอยอมยืม
ว้าค่อย
บ่ได้บ่ได้
งบค่อยให้ลูกค่อยได้ยิงค่อยกับอันน้องลินเออมันน้องลาน้อยได้ มาที่ นี่ซื้อมาให้เจ้ากับอันน้องน้องเจ้า
ป้าละน้อยนุ่งเสืองามแท้มื้อนี้
สบายดีลูก
สบายดีนะ
สวัสดีค่ะ
สบายดีนะสบายดีกล้องแม่นะ
โอ้ยโห ทางน้องลินเพิ่นย่างเข้าไปเลย
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
เจ้าที่ออกไปใช้เมื่อกี้กำลังพากันไปใส่ ยางไปเรื่องนั้นกำลังพากันไปใส่ ย่างเล่นซื่อ
เอาแนวกินจะคือบ่เอาลงมาให้น้อง อยู่เทิงรถแนวกิน
เอ้าของกินนั่น เจ้าจะไปกินเองล่ะ หรือว่าไว้ให้น้องเจ้ากินเจ้ากินข้าวสวยแล้วลูก
ย่างติเพิ่นเมื่อกินข้าวน้ำแม่
บ่เป็นเจ้าสิยางมากินข้าวอยู่ท่านแม่ว่าเมื่อกี้นี่
เขาไปลิ้นเข้าไปกับน้องฝนนี่เลย
บ่
ได้ให้น้องลินไปขายเอาก็ได้
ไปแล้วแม่เอามาให้น้องกินก็มาได้แล้วสิให้มันเราจะไปซื้อไม้เอาบัตรจะออกไปนะ ง่อยๆซะอายมันก็ได้
ขายแหละ
ฮะ
ขายแหละนะ
บ่ได้อาร์ตนะอาร์ตนะ
บ่ได้ลองว่า
บ่ได้หลอก
คือแบบบ่ได้อันนั้น
นะคะขาตั้งกล้องเลย
อยู่รถ
ได้ให้น้องทงเพิ่นเอามาให้เลย
ต้องจับขาตั้งกล้องมาให้เลยเลยเด้อ
ตั้งเบิ่งดูสูงส่ำใด
อันนี้ว่าพอดีนางเขียนหรือว่าเข้าไปในเฮือนแล้วขายกระแจเฮือนแล้ววะ ดิ
อันนั้นสกอตสกอตออก
มันบุติดว่ะ
เขาเห็นอยู่มั้ยนะ
นี่เด้อ่ะลองนั่งมึงดู
เพื่อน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 ยังบ่ได้ขาย
นี่ของ
ลองนั่งเบิ่งก็ได้
ของอ่ะ ของเจ้าสีนี้หรือจะเสี่ยวสีนี้เอาให้น้องพี่คอยสีนี้บ่
อืมคักเลยแบบนี้นะ
ขี่รถเมื่อนำว่าซะ
คักเลยนะพี่น้องแบบนี้
เป็นหยัง
เราบ่ขี่รถเมื่อนำบ่
เอากระเมื่อมาแล้วก็กลับ
นั่งลงเบิ่งดูละน้อย
เนี่ย
ฮะ
นั่งนั่งลงเบิ่งดูลูก
เอาลงมาเด้อขึ้นรถเอาขึ้นรถคือเก่านะ
นั่งลง
อันไหนเข้าอันไหน
เอาบ่แม่นนั่งอันนี้นั่งลุ่มนั่งพื้น
เอาบ่มีเขาอยู่ในนี้
นั่งพื้นลองเบิ่ง
เขาบอกว่านั่งลง
<laughs> ข่อยขอโทษข่อยว่า
บอกแล้ว
นั่ง
ผิด
นั่งขึ้นนะ
เออนั่งนั่งพี่นาว
พอดีเขียนนะคำนี้นะ
พอดีเคียนเนาะ
แม่นได้บ่จักแนวเหตุได้บอกให้นั่ง
ฮะ
มีข้าวกินอยู่บ่ลูก
บ่มีอยู่ในเฮือนนี่นะ
บ่มี
นี่อะไรใช่
เอาลงมาคือเก่าแล้วเมื่อเฮือน
แต่ละมื้อสิเพิ่นเมื่อกินเฮือนแม่เด้
โอ้
แม่หนึ่ง
เราอิ่มแล้ว
จะกินหยัง
เออฉันก็เอาไว้ให้อ้ายเจ้า จะไปเอาข้าวมากินซะ
ตัวมีอักษร
กินหยังคืออิ่มไวแท้
อ่านด้วยน้องหลานหน่อย
กินกินอะไรครับ
อืมกินน้ำแบบเพิ่น
กินน้ำเอื้อฝน
อ่านดูละน้อยนี่
เอื้อเอื้อฝนทำเป็นลูกค่ะเอื้อฝน
เอ้ยละ
ลูกสาวอ้วน
ลูกสาวละอ้วนนี่เหรอ เพิ่นว่าเจ้าจะเว่าคอยสาวละอ้วนเนาะเอ้าข้อยก็ได้ยินเขาเว้าเขาก็เว้านำเขา
เจ้าเฮียนได้เมื่อแล้วนี่ อ่านได้เมื่อแล้วว่าก็ไก่ขอไข่นี่ หื
อ่านได้
ว่าดังๆอ่านอ่านให้แม่แสงฟังแหน่
ได้หมดแล้วอ่านอ่านให้แม่ฟังหน่อยดู
อ่านมึงดูฮะ
กอไก่
เลอะ
อืม
อ่า
ขอไข่
อืม
เอ้ย
ขอ
บ่
มาสูงกันปะ
ควาย
ต่อไปต่อไป ต่อไปดู
ต่อไป
ขอไข่เลยมันยังบ่นี่
คอควายแล้วแล้วก็มียัง
บอเมื่อกี้ฮอตคอควายแล้วเข้าใจในคอควายเนี่ยอันนี้มันยัง
แม่นบ่
ควายกับอันนี้มันคือกันเนี่ยนี่มันยัง
ตั้งก่อนก็ได้เจ้า
งัว
เออ
ได้ให้น้องทงได้จับ
ตั้งบอกน้ำพุ นั่ง ตั้งออกก็ได้นะ มันแล้วเขาจะมาถ่ายคลิปมันจะบอก
จอจอ
ทำไมบอก
อ่านไป
สอเสือ สอสร้าง
ขอสร้างเลยมึงดีๆเด้อ อ่านดังๆเด้อเดี๋ยวบ่ได้ยิน
มานางเฮียน้ำน้องขึ้นมาช่วยกันอ่าน
สอนอ้ายพร้อมคันน้องเป็นกะอ้ายนี่ผ่านแล้วบ่กอไก่ขอไข่นี่
โอ้ย
ยังจื้ออยู่บ่หรือว่าลืมเลย
อ้ายนี่ คือจ้อยอ้าย
เบิ่งตัวก็ฮู้แล้ว
อ้ายนี่คือจ้อยอ้าย
ฮอดใส่เลยอ่าน
อ้ายว่ารับตาอ่านก็ได้อ้าย
ซอสร้างเลยอีสังวันนี้
อืมอ้ายสอนน้องเนาะตอนนี้
ตัวนี้นะอีสังนี่กลางคืนมามันหมักตอมหูตอมตาดอก ยี่ยี่อยู่จักอีสัง
แล้วกัดก็เจ็บอยู่ได้
เออกัดกระเจ็บเป็นตุ่ม
มากินเลือดเป็นอาหารนะลูก
แม่นหยังล่ะเบิ่งรูปนี่เบิ่งบ่ออก
กินเรากินเลือดเป็นอาหารเด้เจ้าเจ็บแล้วเจ้าตบ
ยังคิดบ่ออก ยอยุงลูกมาหลายอันหลายแล้วเรางงเลย
เพราะว่าเราคือเป็นสัตว์เดี๋ยวเรา
อันนี้อีสัง
สับสนเลย
สิเอา
จ้ะนี่นะอีสังนี่
ดอเด็ก
เราจะเบ้า
ดอเด็ก
อันนี้เด้จ้ะ
จะใบ้ให้เนาะ
ตอ
ต่อหยัง
ตอดา
ดอดา
ต่อต่อนี่ต่อ
นี่
ตอตา
ตา
ดอดา อันนี้เด้จ้ะ
น้องละหน่อยเป็นตะแพงนะ
อันนี้เด้
ไม่หยังหัน
น้องทงสอนหนังสือเนาะ
เออเป็น เป็นหยังนี่เห็นบ่
พายปงเฮียงคู่มือนั่นเด้
พายไปโรงเรียนทุกมื้อ
ถงถงอันนี้ฮะ ถงถงนั่นแปลว่าจังได
ทอถุง
เนอ
เด้
เออ
มามาพี่บัดนี้
ชมเชย
นะตัวนี้เด้ วันจันทร์เรามักแบบเคารพดอกอันนี้ฮะ แนวใดนะ
นั่น กู้อีกน้องธง
ทอทุง
แม่นทอทุงได้ละชื่อ
อันนี้เด้สะ
นอนก
บินไปบินมานี่
นอนนก
อันนี้เด้
บอแบะ
แม่มึงเออ
<laughs>
กำลังว่า
บ่ทันได้บอกซ้ำเนาะฮู้ก่อนนะ
อันนี้เด้
อันนี้เด้ น่าอยู่ในอ่างง่ายก็มีเลยเนี่ย
ปอปลา
อืม
อันนี้เด้สะ
พอผึ่ง
อืม
อันนี้เด้สะ
โอเค
น้องลิ้นนั่งลงน้องลิ้น
ตกมาตลอดนะมันตกลงมาตลอด
ห้ามหัวนะ
น้องลิ้น นั่งลง
อันนี้นะเป็นยังไง
มีหยังมันทำหัว
นี่
มันตกลงมาและเปียกเลยลูกเปียกได้มันตกแล้วเปียก
ขังจ้องเอ้ายันเปียก
ไม่หยังล่ะ
ลองบ่บอกเพิ่นเพิ่นสิจื้อว่า
ไม่หยังละห้ามหัวหัน เรายังคิดบ่
คนอ่านได้บางตัว
เอาตัวเป็นน้ำอันนั้นลงมาน่ะ
เดี๋ยวเราให้เราคิดเราคิดตอนให้เราคิด เรายังคิดใช้จินตนาการ
แบบแบบเราสิเอาตัวตัวหยังมาใส่แล้วฮู้ฮู้ว่าวัตถุเราฮู้
อืม
เอาไปยังเลย
แต่ว่า แล้วตัวหยัง
ผลนี่
เด้เรายังคิด
ฟอฝน
เออตัวนี้ได้นี่
ฟอฟู
เออตัวนี้ได้
เอาอย่าง
เอาเบิ่งนี่
ฟอไฟ
เด้
แน่
อันนี้เด้ หมักเลี้ยงดอกอันนี้
มอแมว
เด้
อันนี้เด้ใช่
อืม
ยามเป็นไข่นะหมักกินแถวนี้
เรากำลังเอา
เก่งเลยนี่
เรากำลังคิด
เก่งเลย
เอาความจำมา
คือว่า ได้อยู่แบบว่าไปโรงเรียน
ตอยา
เด้ยอ
นะพอดีได้เดือน
อัน
ยา
หนึ่ง
นี้ได้ใช่ เป็นสลันเป็นหยังกลิ้งกลิ้งลิงหยังจักอย่างเนี่ย
บ่แม่น
เอารอระฆังแบบเป็นคังอยู่นั่นนะ รอรถบ่ซั่นรูปรถได้นี่
รอละครั้งมันอยากยากหน่อยนึงตัวนี้
รอละครังรอละดานางคน
สมัยเฮาเฮียนน่ะบ่มีเด้รอรอละครั้ง
ข่อยเฮียนมีแล้ว เริ่มมีแล้ว
มีแล้วบ่ ตอนตอนข่อยเฮียนน่ะยุคเก้าสิบบ่มี
ข่อยเรียนบ่มี อันนี้เขาหามาใส่วัง
หาก็
เลย
หลังๆแม่น
ออกมาหาก็ออกมา
แม่นแม่นรุ่นสะดวกนี่มี
อันนี้ได้ใช่
รุ่นข่อยกำลังกำลังออก
อันนี้ได้แล้วนะ อยู่สวนสัตว์นี่มีมีหลายเนี่ย สวนสัตว์ละเก้านี่ยังพอมีสัตว์อยู่บ่
โตหยังให้เราเบิ่งรูปในโตหยังลูก
บ่ฮู้บ่ได้เข้าไปแต่โดนเลยถามเอื้อยแสงเด้
แม่นหยัง
สวนสัตว์อยู่หลักแปดนี่เด้
ข่อยก็แฮ่งบ่ได้ไปแล้ว
จะบ่ได้ไปจักเทื่อบ่มีมันสิมี
ข่อยไปเทื่อหนึ่งแต่ตอนเราเปิดตอนนั้นแหละ
มีทะยิทะนีนกยูงอีหยังอีกนกกระจอก
บ่ได้
เฉลย
เทศ
ไปโดน
ให้เราเราบ่เราคิดบ่ออกเนาะลูกเนาะ
เรากำลังคิด
ดอลิง
เด
นั่น้
อืมเก่ง
คิดออกก่อนเฉลย
อันนี้ผัดผัดผัดมีสั่งอะไรผัดไปผัดมา
รอลิง
ผัดไปผัดมา ผัดแล้วเย็นสบาย
แม่นได
บอวี
แน่
อันนี้ได้ใช่อันนี้ก็อีแม่เลี้ยงอยู่เลยนี่
พอห่าน
โอเค
อันนี้เด้ อันตักน้ำอยู่ตลอดฮะ
เราเราจะคิดเราจินตนาการออกอยู่เพราะว่าในครูสอน
ตักน้ำตักน้ำ ตักน้ำ
คิดก่อนแน่ใช้เวลาได้หรอ ต้องใช้เวลาได้นี่ เ
ตักน้ำ
ปล่อยไป
ดือนเดียวนี่ให้ข่อยจื้อเบิดก็ฮอดฮอนี่ข่อย
แม่น เพิ่นหากันไปเฮียนได้เดือนเดียวเนาะ
อัสริยะเลยได้นี่ เดือนนี้เดือนสิบเออไปเข้าเรียน
แม่ไม่ใช่แม่
เดือน
เดือนเก้า
เอาแล้วคิดเด้ในคิดในหัวมาในครูสอนโรงเรียนเนี่ยมาฮอดตัวนี้ตัวนี้แล้วเป็นตัวหยังคะ
ปลายเนาะ โดย
เดี๋ยวเวลาใส่สมองนะเขาสีแนม
นี่นี่เบิ่งโตมันนี่แบบนี้นะละน้อย
เดี๋ยว อย่าเฝ้ากวนสมาธิมันเนาะ
นี่นี่นี่ตักน้ำนี่นะแม่นยังเลย
เบิ่งรูปดูลูก
คิดบ่ออก
นี่มันเป็นโอตักน้ำนะเขาเอิ้นแนวใดโอ
เสลยเสลยนะลูก
เอา
ตัก
เสลย
โอเอา
น้ำนะ
พอแหละ
โอ
คือหลายเมื่อย
เอาโอ เอาโอ
น้องหลายน้อยเมื่อยโอเค
โดย
อันนี้เด้นี่นี่นี่อันโตหนังอยู่นี่แม่นยังฉันนี่นี่
เราจืดหลายแล้ว
ให้เราเบิ่งรูปก็ได้
เออเฮือน
เนี่ย
เด้โอ้ยเก่ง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 
นี่อันนี้เด้ใช่แปลว่าจังไดนี่
อันนี้นี่ได้บ่นี่เลขนี่ได้อยู่ที่
คำศัพท์ภาษาลาว
เลขลาว
นับเลข
เลขลาว
เลขลาวเดี๋ยวน้องทง
ตัวนี้เลขลาวนะอันนี้เลขสากลนี่นะ
เพิ่นยังบ่ได้สอนตีเลขอันลาวนะ
เลขลาวแล้วเป็นตัวนี้ ในเฮียนระบ่อันเลขลาวนี่
เพิ่นสิสอนแต่เลขสากล
อันนี้เลขสากลตัวนี้นะนำใช้ทั่วโลก
แม่น
อ๋ออันนี้บ่เลขลาว
เลขลาวบ่สู่ใช้
แม่น
เลขลาวอยู่ลุ่มเลขสากลอยู่เทิง
อันนี้เลขหนึ่งเนาะ เลขเลขสักเลขลาวมันเปลี่ยน
หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์
นับเบิ่งนู่นละหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องทงจับจับเบิ่งดูค่ะ
คำศัพท์ทั้งหมดมันมีแต่เท่านี้เนาะ
ได้ให้น้องลินได้จับให้
ให้ให้เราจับจับบอลซื่อ
หรือจับแล้วซี่ไปหันวะ
คำศัพท์ทั้งหมดคือมีเท่านี้
ๆแม่นแม่น
อ่ะนับเบิ่งหน่อย
นับได้ไหมลูก
ตัวนี้มันเลขลาว
เลขหยังนี่
เลขหนึ่ง
ตัวนี้เด้
ห้าแล้วเป็นดิวนี่แล้วก็หกก็เป็นดิวนี่นะเขาจื้อได้เวลานับ
ว้าอากาศเย็น
ศัพท์ วิธีนับเลขนะ
นี่นับเมื่อเลขสามนี่เลขสามนี่นี่ตัวนี้เด้เลขหยังเท่านี้
โอ้น้องละน้อยมีเห่าบ่ลูกบ่คือมีใครเห่าหลายแท้เบิ่ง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 
นี่ฮะนะ
เราตัดเองในช่วงน้ำมานะพอเราตัดให้
บ่ อู้มีแท้ได้นี่นะ
เป็นเลย
one two three นี่โมเมนต์เนาะ
มีเงาบ่
มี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 เห่าแท้
A B
A B
บ่แม่นบ่แม่น one two three
A B C D E G
F F
F ก่อนนี่
F
F จัง
G
G
F G เนาะ T บ่นี่
F
บ่ S
S
I
I U เอ้ย
J
เขาบอกกายตลอดนะเขาก็เคยเห็น นะ
T U น่ะ
U เนาะตัวนี้
เอาอ่านต่อนะแม่น้องทง
อ่านไปอ่านไป
อ่า
J K
J K
L
L
กายแล้วกายแล้ว K ก็สี่บ่ถือซ้ำกี้นี่
นี่อันนี้ K L M
K L M เนาะอันนี้ยังวะ
ตัวยังอันนี้ N
N O ยังวะ
P
P
Q
Q
ตัวนี้เด้
Q ยังว่ามัน
ต้องทงอ่านภาษาอังกฤษเนาะ R
R
โอเค
ตะวันเอ้ยบ่แม่น
บ่แม่น
S
S
S หรือว่าคันย่านสับสนกับตัวนี้หันพอเห็นคนบางคนก็จะก็ออกเสียงเป็น S ตัวนี้นะอ่า
S
อยากคล้ายๆคือกันเนาะออกเสียง
มันมันสิออกซับกันกับตัวนี้เด้มันตัวหนึ่งที่เป็นเสียงลากยาวนิดนึงมัน
S
T
ตัวหนึ่งมันจะเป็นเสียงสั้น
แม่น
T
T
U
U
นี่เด้นี่เมื่อกี้นี่สอนน้องอันละน้อยอยู่
V
W
W S
X
X
S
X
X
อืม
Y Y บอก Y
ถึกแล้ว
Y
<laughs>
Z
Z
Z หรือ
น่าน
C ก็ได้ Z ก็ได้
อัน Z แบบว่ามันมันสิออกเสียงแบบอันนั้นหน่อยหนึ่งนะตัวนี้นะ
อ่า Z หรือว่า Z ก็ได้ Z
G
Z หรือว่า
อ่า
G Z.
Z
ถ้าถ้าเป็นอันเป็นสำเนียงของอันหมวดอันออสเตรเลียแล้วมันจะเป็นตัว Z เนาะแต่ว่าคันเป็นสำเนียงของอเมริกาแล้วจะเป็นตัว Z แบบนี้นะ
โดยตอนนี้เฮาก็ มอบ อัน โต๊ะกอไก่ขอไข่ให้น้องหลาน้อยแล้วแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยบัดนี้เฮาก็สิพากันเมื่อแล้วเนาะโดยจากคลิปนี้สะดวกก็จะขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งให้สะดวกเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สะดวกให้คลิปต่อไปเนาะโดยขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี สุขุสุขคนเนาะที่เบิ่งคลิปสะดวกแต่จนจะจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะจากคลิปนี้สะดวกขอตัวไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี